สวัสดีค่ะ ครูนุ้ยนะคะ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ประเทศไทยของเรานะคะกำลังประสบกับวิกฤตอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือการระบาดระลอกใหม่ของโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะทำให้เด็กๆนะคะ ต้องหยุดเรียนยาวเป็นเวลาหนึ่งเดือนเลยค่ะ แต่ว่าการหยุดเรียนนี้จะไม่สามารถทำให้เราหยุดการเรียนรู้ได้นะคะ เพราะว่าทางโรงเรียนของเราได้ส่งชุด Home Based Learning ไปให้เด็กๆได้เรียนรู้กันถึงที่บ้านเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูนุ้ยจะพาเด็กๆไปรู้จักกับภารกิจที่หนึ่ง ภารกิจประจำสัปดาห์ที่หนึ่งของเราค่ะ ซึ่งภารกิจนี้มีชื่อว่ากระดาษสานฝันค่ะเด็กๆอ่าภารกิจของเรานะคะ อันแรกเลยนี่เด็กๆจะเห็นเป็นกระดาษเปล่า แล้วก็มีเส้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ภารกิจนี้มีชื่อว่า Make a Rainbow อ่าคือการทำสายรุ้งนั่นเอง เด็กๆทราบไหมคะว่ารุ้งเนี่ยมีกี่สี ติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องค่ะ รุ้งมีทั้งหมดเจ็ดสี อ่ะคุณนุ้ยจะใบ้ให้นะ ว่ารุ้งมีเจ็ดสีเนี่ยมีสีอะไรบ้าง สีที่หนึ่งคือ ม่วง คราม แล้วก็น้ำเงิน ครูนุ้ยใบ้ให้สามสี อีกสี่สี ครูนุ้ยขอท้าให้เด็กๆไปหามา อ่า ไปหามาอีกทั้งหมดสี่สีนะคะ เมื่อได้ครบเจ็ดสีแล้ว ให้เด็กๆระบายสีลงไปในกระดาษแผ่นนี้ เช่น แถบที่หนึ่งให้ระบายสีม่วงให้เต็มเลย อย่าให้มีสีขาวเลยนะคะ ภารกิจต่อไปที่จะท้าทายเด็กๆ นั่นก็คือ ภารกิจที่ชื่อว่าตัดให้ขาดเลย chop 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 ซึ่งอุปกรณ์ของเราอาวุธของเราก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆตัดกระดาษตามรอยเส้นตรงเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่ากรรไกรเนี่ยคมมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ครูนุ้ยตัดกระดาษตามแนวเส้นตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้และพบกับภารกิจที่สามค่ะ นั่นก็คือแทนแทนแทน สานกระดาษรูปเต่านั่นเองค่ะ เด็กๆอาจจะระบายสีเต่าให้สวยงามนะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้อาจจะขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นคนกรีดหรือตัดให้นะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆนำเส้นของเรนโบว์ที่เด็กตัดเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ มาสานให้เป็นรูปเต่านะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ มันจะยากนิดนึงค่ะเด็กเพราะว่ามันเป็นกระดาษที่อ่อน แต่ว่าคุณเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้อย่างแน่นอนค่ะ ต่อไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ กระดาษสารรูปเต่าของเรานะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยภารกิจที่คุณนุ้ยท้าเด็กๆก็จะมีด้วยกันสามภารกิจนั่นก็คือ หนึ่ง หาสีรุ้งต่ออีกสี่สี สอง ใช้กรรไกรนี้ตัดกระดาษตามแนวเส้นตรง สาม สานกระดาษรูปเต่าอันนี้ค่ะ ภารกิจในสัปดาห์นี้จะช่วยฝึกฝนเด็กๆในเรื่องของการสังเกต การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา พัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กด้วยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเหล่านี้เสร็จแล้วครูนุ้ยขอฝากให้เด็กๆถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ มาให้ครูนุ้ยดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ